กินชาอย่างเดียวครับ
ผมมารอบที่สี่แล้วผมว่ามันต้องมีอะไรนะคอแห้งคอแห้ง
นี่ชาก็คอแห้งใช่ไหมล่ะเห็นไหมนะบอกแล้วอ่ะ
ผมเห็นสัญลักษณ์นี่แดงเหลืองส้มเนี่ยใช่เลยเฮ้ยแดงเหลืองเขียวเนี่ย
พ่อมัน
เขียวเนี่ย
พ่อมันดีแดงเหลืองเขียวพ่อมันดี
เขียวเนี่ย โอเคโอเคผมชอบแบบว่าถ่ายทีเดียวจบแบบเรียวๆเลยแล้วก็ไม่ต้องเตรียมด้วยนะ เมื่อกี้ดีนะผมว่าดีนะ อ่าฮะน้ำตาท่วมจอเป็นยังไงฮะ
พูดไม่ได้เสียงสั่น คือขับผ่านทุกวันเนี่ย
ครับ
เนี่ยแม่พี่โจอี้แม่พี่โจอี้โอ้โหเอาจนได้กูเอ้ย
เดี๋ยวจะมากินเดี๋ยวมากิน
ไม่เป็นไรแม่ผม คือแม่แม่คือแม่ต้องไปฟอกไตทุกวันแล้วก็
อืม
ขับผ่านพี่โจอี้ตอนช่วงเย็นก็จะยืนยืนอยู่เงี้ย
นี่แหละผมเข้าใจความรู้สึกที่ผมเห็นตั้งแต่เพื่อนเขาบอกผมว่าแม่เสียชีวิตผมก็เลยแบบว่า
ครับ
อยากแสดงความเสียใจมากกว่านั้นอีกแต่จะทำยังไงแต่ในเมื่อคุณก็ยังสู้ต่อชีวิต
ครับ
คุณต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณนะมันไม่ได้เกิดขึ้นโดยเฉพาะคุณ
ครับ
มันต้องเกิดขึ้นกับทุกคน
ครับ
แต่อย่างวันนี้เป็นคุณก่อน
ครับ
เป็นคิวนะครับพรุ่งนี้เป็นคนอื่นต่อไป
ครับ
แต่สิ่งที่เราจะให้กำลังใจก็คือต้องเข้มแข็งเพื่อเราจะได้สู้อนาคตต่อไป
ครับ ครับ
แม้ว่าจะเป็นของคุณของผมของใครก็ได้มันต้องไป
ครับ
เพราะว่าชีวิตเขาเรียกว่าเป็นเส้นทางที่ทุกคนต้องไปสิ่งนั้น
ครับ
แม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นไม่มีใครจะอยู่โลกนี้ถึงร้อยปีหรอก
ครับใช่พี่
แค่ร้อยปีก็ขี้แตกทั้งแผ่นดินแล้วครับ
คือ <laughs> คืออย่างนี้พี่ผมดู sensitive กับเรื่องแม่เพราะว่าผมอ่ะเป็นโตแม่เป็น single mom คุณพ่อผมแม่ง
ครับครับ
ทิ้งผมมาตั้งแต่เด็กอ่าผมโตมาก็มี
ตั้งแต่โอเคเข้าใจ
สวัสดีครับอยู่กับเฮียสายเบิร์นเดินสายแว้น อี พี ที่แปดแล้วนะฮะวันนี้เราก็ยังอยู่ที่ร้านกูโรตีชาชักของพี่โจอี้กาน่าอยู่นะฮะก็ ช่วงนี้ก็โควิดนะจ๊ะก็เหมือนเดิมฮะแว้นใกล้ๆนะฮะแต่ว่าอันนี้เป็นภาพที่เราไปถ่ายมาแล้วแต่ว่ามันยาวเหลือเกินมันมีแต่สาระความรู้ความบันเทิงหลายๆทั้งหลายทั้งปวงเยอะมากไปหมดนะฮะแต่อย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะก่อนที่ไปดูภาคต่อกันนะฮะ อี พี แปด นี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ทั้งในเรื่องของ YouTube Channel แล้วก็เพจเฮียสายเบิร์นด้วยนะฮะฝากด้วยนะจ๊ะ เศร้ายังง้อเมียไม่สำเร็จคิดถึงนะ